ความเดิมของตอนที่แล้วเราจบกันลงที่พระยาศรีธรรมาโศกราชต้องการทราบบุญบารมีของพระนางอสันธมิตา ส่วนวันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการพูดคุยเกี่ยวกับอาวุธหรือศาสตราวุธแห่งเทพ มีพระคาถาบทหนึ่งได้กล่าวถึงเทพศาสตราอาวุธของเทพทั้งห้าพระองค์ได้แก่พระอินทร์มีวัชระหรือสายฟ้าเป็นอาวุธ ท้าวเวสสุวรรณมีคทาหรือกระบองเป็นอาวุธ พระยายมมีนัยตาเป็นอาวุธ อารกะยักษ์มีบ่วงเป็นอาวุธ และพระนารายณ์มีจักรเป็นอาวุธ ในบรรดาอาวุธทั้งห้านี้ ถือว่าเป็นเทพศาสตราที่มีอานุภาพร้ายแรงมาก เป็นที่เกรงขามของทั้งสามภพ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เหล่ามารพูดผีปีศาจอมนุษย์ทั้งหลาย จะเกรงกลัวในเทพศาสตราทั้งห้านี้อย่างมาก คราวนี้เราจะมาพูดถึงเทพศาสตราแห่งท่านท้าวเวสสุวรรณกันค่ะ คาถาของท่านท้าวเวสสุวรรณนี้ ถือว่าเป็นหนึ่งในห้าเทพศาสตรา ซึ่งตามภาพทั่วไปมักจะเขียนเป็นกระบองเกลียว อันเป็นสัญลักษณ์ของยักษ์นะคะ กระบองเกลียวของท่านท้าวเวสสุวรรณนี้ ถ้าหากฟาดลงยังพูดผีปีศาจอมนุษย์ตนใดแล้ว กล่าวได้ว่าพูดผีปีศาจอมนุษย์ตนนั้น ร่างกายจะแหลกเหลว ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอีกเลย ต้องอยู่ในสภาพทนทุกข์ทรมานในอำนาจของกระบองกายสิทธิ์ หรือว่าคาถาของท่านท้าวเวสสุวรรณนี้ไปตราบนานเท่านานเลยล่ะค่ะ ดังนั้นครูบาอาจารย์แต่โบราณจึงได้นำเอาเทพศาสตราวุธของเทพทั้งห้ามาร้อยเรียงเป็นพระคาถา ซึ่งกล่าวได้ว่าหากท่องพระคาถานี้ก็สามารถปราบพูดผีปีศาจอสุรกายและขับไล่เสนียดจังไรทั้งหลาย เพราะเหตุแห่งนามของเทพและเทพศาสตราก็ยังเป็นที่หวั่นเกรงของอมนุษย์พูดผีปีศาจทั้งหลายค่ะ ดังนั้นครูบาอาจารย์แต่โบราณจะใช้พระคาถานี้เสกข้าวสาร เสกน้ำ เสกหวาย และเสกแม้กระทั่งฝ่ามือ เพื่อตบลงไปไล่ผีที่เข้าสิงสู่มนุษย์ค่ะ และที่สำคัญในสมัยโบราณก็จะเอาพระคาถานี้ไว้เสกหอกดาบของมีคมมีดหมอศาสตราวุธต่างๆ เพราะเชื่อกันว่าศาสตราวุธมีคมใดก็ตามที่ได้รับการปลุกเสกจากพระคาถานี้จะมีอำนาจในการล้างอาถรรพ์ต่างๆ แม้กระทั่งสามารถล้างอาคมของฝ่ายตรงข้ามได้ แม้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะมีคาถาอาคมอยู่ยงคงกระพันขนาดไหนก็ตาม หรือแม้กระทั่งฝ่ายตรงข้ามจะมีศาสตราวุธชั้นดีขนาดไหนก็ตาม แต่เมื่อโดนอาวุธที่เสกด้วยพระคาถานี้ เนื้อหนังที่ว่าคงทนอยู่ยงคงกระพันหรือศาสตราวุธชั้นดีต่างๆ ก็จะไม่สามารถต้านทานพระคาถานี้ได้ค่ะ นอกจากนี้อาวุธต่างๆที่ลงด้วยพระคาถานี้ ก็ยังสามารถกันเหล่าพูดผีปีศาจอมนุษย์ต่างๆได้ด้วยค่ะ เราได้พูดถึงบทบาทของท่านท้าวเวสสุวรรณในฐานะเป็นผู้ปราบเหล่าอสูรพูดผีปีศาจทั้งหลายทั้งปวงแล้ว คราวนี้เราจะมาพูดถึงท่านท้าวเวสสุวรรณที่อยู่ในฐานะของผู้เลี้ยง ผู้ดูแลผู้ให้ ท่านเป็นผู้ปกครองทรัพย์แผ่นดิน เรื่องของท่านท้าวเวสสุวรรณในการเป็นผู้ปกครองขุมทรัพย์แห่งแผ่นดินนี้ เป็นบทบาทที่คนไทยรู้จักกันยังไม่มากนะคะ แต่ทว่าในบ้านอื่นเมืองอื่นจะรู้จักท่านท้าวเวสสุวรรณในนามผู้ประทานทรัพย์กันเป็นอย่างดีค่ะ อย่างเช่นในประเทศอินเดีย เนปาล ทิเบต จีน ต่างรู้ว่าท่านท้าวเวสสุวรรณนั้นมีบทบาทเป็นผู้ประทานทรัพย์ โชคลาภ และความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยชื่อเสียงเงินทองความสุขทั้งหลายค่ะ ในเรื่องนี้มีตำนานกล่าวไว้ว่า พระพรหมท่านเป็นผู้ประทานพรข้อนี้ให้แก่ท่านท้าวเวสสุวรรณค่ะ พรที่พระพรหมให้แก่ท่านท้าวเวสสุวรรณก็คือ ท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์ทั้งเก้า เรียกว่านวนิธิค่ะ ด้วยเหตุนี้ท่านท้าวเวสสุวรรณจึงได้รับขนานนามว่าท้าวเวสสุวรรณองค์บรมจักรพรรดิผู้เลี้ยงผู้ให้และผู้ปกครองทรัพย์แห่งแผ่นดิน ท่านท้าวเวสสุวรรณท่านจึงทำหน้าที่ให้แผ่นดินอุดมสมบูรณ์ กินดีอยู่ดี มั่งมีเงินทอง ว่ากันว่าหากพระองค์ทรงโปรดผู้ใดแล้ว จะไม่มีคำว่ายากจนเลยค่ะ ผู้ใดก็ตามที่มีศีลมีธรรม สร้างคุณงามความดีเป็นผู้รู้จักให้ รู้จักทำบุญทำทาน ก็จะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ ลาภยศสุขสรรเสริญ ความเจริญรุ่งเรืองต่างๆนานา ก็จะยิ่งยิ่งขึ้นไป บารมีของท่านท้าวเวสสุวรรณนั้นเป็นบารมีระดับพระเจ้าจักรพรรดินะคะ คือมีบารมีแก่งกล้ามาก ผู้ที่บูชาพระองค์ย่อมบังเกิดอานิสงส์ผลบุญมหาศาล เป็นแรงเหนี่ยวนำให้ทรัพย์ทั้งหลายหลั่งไหลเข้ามาได้อย่างน่าอัศจรรย์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น บุคคลที่เคารพบูชาองค์ท่าน จะต้องตั้งมั่นในศีลในธรรม ตั้งมั่นในคุณงามความดี เป็นผู้รู้จักทำบุญทำทาน และช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ คราวนี้เราจะมาพูดถึงคนอินเดียและทิเบต จะเรียกท้าวเวสสุวรรณว่า ท้าวชัมพาละ หรือท้าวสัมภาละ จะเขียนรูปขององค์ท่านเป็นรูปของคนร่างใหญ่มีพุง หน้าตาใจดี มือข้างหนึ่งถือแก้วสารพัดนึก หรือบางทีก็ถือพังพรค่ะ ถืองูบ้าง เพราะเชื่อว่างูเป็นสัตว์ที่ทำหน้าที่เฝ้าทรัพย์ ส่วนพังพรนั้นเกิดจากว่าสามารถบังคับให้งูคลายทรัพย์ออกมาได้ ในประเทศอินเดียผู้ที่เคยเข้าไปเที่ยวที่ถ้ำเอโลราจะได้เห็นเทวรูปท้าวเวสสุวรรณสลักด้วยหินทั้งองค์ ประทับนั่งเคียงคู่อยู่กับพระมเหสีของท่าน บางปางของเทวรูปท่านท้าวเวสสุวรรณ บางก็นั่งประทับพระองค์เดียว เท้าซ้ายวางพาดขึ้นบนตั่งหรือบนหลังช้าง ส่วนเท้าขวาก็จะเหยียดลงมาหรือห้อยลงมาที่พื้นอย่างสง่างามค่ะ ส่วนไกด์นำเที่ยวทุกรอบก็จะแนะนำว่า หากคุณอยากจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีต้องการเป็นผู้มีชื่อเสียงเงินทอง คุณต้องกราบขอพรเทพองค์นี้ นั่นคือท่านท้าวเวสสุวรรณค่ะ คราวนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับความเชื่อที่ว่าท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพที่ประทานความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวย ความเป็นเศรษฐีให้กับผู้คนนี้ มีความเชื่อดังนี้มาเป็นพันปีแล้วค่ะ เพราะว่าเทวรูปหินของท่านท้าวเวสสุวรรณในปางประทานทรัพย์ในถ้ำเอลูล่าแห่งนี้ นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด สิบสอง นั่นหมายถึงเทวรูปหินของท่านท้าวเวสสุวรรณได้สร้างประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึงปีพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อย นั่นเองค่ะ ณ ปัจจุบันก็คือปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า นั่นหมายความว่าเทวรูปหินขององค์ท้าวเวสสุวรรณในถ้ำเอโลรามีอายุประมาณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ปี ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า ปีนั่นเองค่ะ เมื่ออ่านมาถึงตรงนี้ผู้อ่านอยากจะไปถ้ำเอโลราขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาฟังกันต่อดีกว่า ในทิเบตจะเรียกท้าวเวสสุวรรณว่าท้าวชัมพาลา หรือท้าวชัมพาละ อันเป็นกษัตริย์แห่งนครชัมพาลา ซึ่งเป็นมหานครที่อุดมสมบูรณ์สวยงามแห่งความเป็นทิพย์ และเพชรนิลจินดารวมถึงทองคำที่มากมายมหาศาล เป็นนครที่เจริญรุ่งเรือง พรั่งพร้อมไปด้วยทรัพย์สมบัติต่างๆนานาประการ ผู้ที่อาศัยอยู่ในนครชัมภาระก็จะไม่มีวันแก่เฒ่า ไม่มีวันตายค่ะ ความเชื่อของชาวทิเบตก็คือมหาจักรพรรดิชัมภาละหรือท้าวชัมภาลานี้ เป็นปางหนึ่งของท่านท้าวเวสสุวรรณมหาราชค่ะ เป็นที่นับถือกันอย่างสูงในศาสนาพุทธทิเบต ตามลัทธิวัชรยาน อันเป็นลัทธิที่นับถือพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ หรือบางท่านจะรู้จักในนามลัทธิเทวธรรมบาลค่ะ ภายในลัทธินี้มีแนวทางสูงสุดคือการหลุดพ้นจากกิเลสตัณหาเหมือนอย่างพุทธเถรวาทในบ้านเราค่ะ แต่ทว่าจะมีความแตกต่างในองค์ประกอบตามลัทธิวัชรยาน ซึ่งจะมีการเล่นฤทธิ์ผาดโผนนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับลัทธิพราหมณ์ ดังนั้นภายในลัทธิวัชรยานของทิเบตจึงให้ความสำคัญอย่างมากกับท่านท้าวเวสสุวรรณปางชัมพาละนี้ เพราะถือว่าเป็นเทพเจ้าที่ประทานความร่ำรวยมั่งคั่ง ทรัพย์สินเงินทองความเจริญรุ่งเรืองและอุดมสมบูรณ์ รวมทั้งชื่อเสียงสรรเสริญมาให้แก่ผู้บูชาได้ค่ะ คราวนี้เราลองมาฟังความเชื่อเกี่ยวกับท่านท้าวเวสสุวรรณของพุทธนิกายมหายาน ซึ่งแพร่หลายในประเทศจีนและประเทศญี่ปุ่นค่ะ ความเชื่อในพุทธนิกายมหายานก็จะคล้ายๆกับความเชื่อของนิกายวัชรยานของทิเบตค่ะ ซึ่งเชื่อกันว่าท่านท้าวเวสสุวรรณท่านเป็นบรมจักรพรรดิชัมพาละ ซึ่งท่านยังมีฐานะเป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งที่ประทานโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียงความมั่นคงมั่งคั่งให้แก่มวลมนุษย์ ในปัจจุบันผู้ที่ศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะรู้จักปางประทานทรัพย์ของท่านท้าวเวสสุวรรณกันอย่างมาก คนจีนจะเรียกท่านท้าวเวสสุวรรณว่าไฉชิงเอียะนะคะ และรูปบูชาองค์ท่านก็จะเป็นเทพที่มีร่างใหญ่ใจดีมีพุงค่ะ เชื่อกันว่าท่านท้าวเวสสุวรรณหรือไฉชิงเอี๊ยะ ท่านจะประทานทรัพย์สินเงินทองแก่ผู้ศรัทธาอย่างไม่มีประมาณ โดยบุคคลผู้นั้นจะต้องประกอบคุณงามความดี มีศีลมีธรรม รู้จักทำบุญทำทานด้วยค่ะ ส่วนในประเทศญี่ปุ่นจะเรียกท่านท้าวเวสสุวรรณว่าพิสมอนนะคะ ซึ่งแปลว่า เจ้าแห่งทรัพย์ค่ะ เป็นยังไงกันมั่งคะ ฟังมาถึงตอนที่สี่แล้ว หวังว่าจะได้ประโยชน์และความรู้เพิ่มเติมนะคะ วันนี้เวลาก็หมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ